ของเรานะคะในงานนี้ไม่ว่าคุณนะคะจะเคยใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวตาสาราไทย หรือไม่เคยใช้ก็ตามค่ะ คุณสามารถเดินเข้ามานะคะ พูดคุยสอบถามกับทีมงานได้โดยตรงเลยค่ะ ต้องย้ำตรงนี้ว่าเรามีนะคะมาคือสวยแท้คือสวยสวยคือคุณแม่แหละค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ สวยคือคุณแม่แหละค่ะ นะคะและที่สำคัญนะคะต้องบอกว่า ในงานของเรานี้นะคะผู้เชี่ยวชาญมาเองไม่พอค่ะ เรานะคะจะมีการสาธิตนะคะแล้วก็ให้คำแนะนำค่ะ ตั้งแต่การลงแปลงพันธุ์นะคะตลอดถึงนะคะ การบรรจุลงกระสอบนั่นเอง การบรรจุลงกระสอบนะคะก็ สำคัญเช่นเดียวกันที่แอบมีแฟนคลับแอบมองด้วยแหละนะคะ และที่สำคัญค่ะ เราทำขนาดนี้นะคะ เพื่อให้คุณได้มั่นใจได้ว่านะคะ
มาสีเขียวแม่นะเด้อมาสีเขียว
ที่ดีนะคะแล้วก็ให้คุณได้ผลผลิตที่ดี
เดี๋ยวนี้เป็นเสื้อปุ๋ยนะ
คุณจึงสามารถมั่นใจไว้วางใจได้กับเมล็ดพันธุ์ข้าวตาสาราไทยนั่นเองยังไม่ได้หมดเพียงเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญวันนี้นะคะ เราก็มีตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากกับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ กับเมล็ดพันธุ์ข้าวนาปีมะลิ 105 และนาปังกข61 ซึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวใหม่ที่ได้รับการรองรับจากกรมการข้าว และด้วยลักษณะพิเศษนะคะ นั่นก็คือลำต้นเตี้ยอายุสั้น แต่ได้ ผลผลิตที่ดีเกินคาดนั่นเองค่ะ ให้คุณทุกท่านนะคะได้แวะชมกันนั่นเองสำหรับในงานนี้นั่นเองค่ะต้องย้ำเลยนะคะว่า วันนี้เราจัดกิจกรรมสุดท้ายแล้วนะคะ วันสุดท้ายแล้วไม่อยากพลาดโอกาสนะคะ ก็เรียนเชิญได้เลย กิจกรรมของเราจัดกันไปยาวๆค่ะจนถึง3 ทุ่มนั่นเองอยู่ดูแลคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าไม่กลับเราก็ไม่กลับแน่นอน ถ้างานปิดกลับไหมกลับค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ หลายๆคนหลาย ๆ ท่านอาจจะถามว่า เอ๊ะทำไมต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวตาสาราไทย และทำไมนะคะเมล็ดพันธุ์ข้าวตาสาราไทยนี้ดีอย่างไรทำไมเราต้องใช้ นะคะ แน่นอนค่ะว่าคำถามนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ เมล็ดพันธุ์ข้าวตาสาราไทยนี้นะคะ เรามีทีมงานควบคุมแปลงเมล็ดพันธุ์มืออาชีพนั่นเองค่ะ และกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์เรานี้นะคะ ก็ยังได้รับรางวัลพระราชทานเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ประเภทกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวสวัสดีค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ซึ่งล่าสุดนี้ค่ะ ทางเรานะคะเมล็ดพันธุ์ข้าวตาสาราไทยก็ยังได้รับใบรับรองมาตรฐานสินค้าการเกษตร จากกรมการข้าวอีกด้วย นี่แหละค่ะเป็นเครื่องหมายนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องมือบอกแหละค่ะว่าเรามีการผลิตนะคะที่มีคุณภาพสูง ด้วยแปลงพันธุ์ที่ผ่านการตรวจสอบเป็นอย่างดีจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ จากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองได้ยินเสียงดนตรีไหมคะ เดี๋ยวจะเต้นแล้วนะคะ และที่สำคัญค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะคุณจึงมั่นใจได้ว่าแกร่งทุกเมล็ดงอกแรงทุกกระสอบนะคะ มั่นใจหายห่วงได้เลยค่ะว่าไม่มีสิ่งเจือปนแน่นอน แล้วก็ปราศจากโรคภัยแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคข้าวต่างๆนะคะแมลงกัดกินนะคะรวมไปถึงกับวัชพืชต่างๆนั่นเองค่ะ มั่นใจหายห่วงได้เลยค่ะ เมื่อคุณนะคะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเราค่ะ กับเมล็ดพันธุ์ข้าวตาสาราไทยนั่นเอง ยังนะคะ ยังไม่ได้หมดเพียงเท่านั้นโอ้โหพูดไป2 ชั่วโมงนี่ก็ยังไม่หมดนะ เพราะว่านะคะลดแลกแจกแถมจริงๆ ของแจกของแถมนี่ก็มีเยอะจริง ๆนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะคะบัตรส่วนลดต่างๆนะคะ วันนี้มากันกี่ท่านก็ได้ทุกๆท่านสวัสดีค่ะคุณพี่คะเรียนเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะแวะมาลงทะเบียนกับเราก่อนได้นะคะ หลายคนแบบว่าเอ๊ะ ลงทะเบียนแล้วเสียตังค์หรือเปล่าบ่เสียแน่นอนนะคะบ่เสียเงินจากบาทนะคะ แล้วก็บ่มีเอกสารตามกลับบ้านแน่นอนโอ้โหวิตายแล้วพูดได้แต่ภาษาเนาะนะคะ ตอนนี้อาเซียนกำลังมาด้วย สวัสดีค่ะคุณพี่คะเรียนเชิญเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะจ๋า